อืม ไม่ว่าฉันจะพยายามยิ้มมากแค่ไหน ใบหน้าของฉันมันก็ไม่ขยับเลย ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตกับหน้าแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว What the แล้วถอดไปออกได้อย่างนั้นเลยเหรอ ฉันต้องหาอะไรมาแทนที่เดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่สามารถไปทำงานแบบนี้ได้โอ้ไปโรงพยาบาลก่อนเถอะพี่ อืม อะไรวะ เจอทำ ไปได้ไหม โอเค ไปกับช้าๆเดฟ ฉันมั่นใจเลยว่าฉันจะหาผิวหนังที่เหมาะสมได้แต่ไม่นานนี้หรอก โดยการมาตกปลาได้นะครับ กด C เพื่อเปิดช่องเอ่อ ช่องเก็บของอันนี้ กด Z เพื่อ confirm ปลากด X เพื่อยกเลิก กด Q เพื่อซ่อนข้อความ อ่ะ ซ่อนเลยเดฟแล้วจะตกปลายังไงวะ เอ่อ พยายามจะเลื่อนไปแล้วนะ แต่ไม่ไปอ้อกด space bar ไหนดูซิระบบจับปลาจะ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 ใช้ได้หรือเปล่า นะครับเกมนี้เป็นเกมชิวๆนิดหน่อย โอ้ มาแล้วปลา อ้าพลาดไป กดไม่ทันเหรอ ต้องกด space bar ขึ้นมาด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรากดอีกรอบเนฟ โอเค น่าจะใช่ โอเค มามามา มา อันนี้จะเข้าเหรอ ป้าอะไรวะเนี่ย นี่คือโปเกมอนเนี่ย มันมีจริงไหมเนี่ยไอไอเดรดแครสฟิตอะไรเนี่ย ไอปลาแครสฟิตนี่น่าจะมีจริงเนฟ แต่ว่าเดดนี่ปลาแต่งตัวแครสฟิตแปลกๆเนฟแกกด C เข้า ผิวหนังอันนี้มันสีสันเยอะเกินไปหน่อย มันจะดูตลกมากกว่ายิ่งกว่าฉันในตอนนี้ซะอีกยังงั้นเหรอพี่ แล้วจะไปเจอผิวหนังคนที่ไหนล่ะครับเนี่ย โอเคเดฟ เอาต่อเลยแล้วกัน เกมชิวๆอีกแล้วเดฟเกมตกปลาจะมาปล่อยจริง ไม่แน่ใจเดฟว่าคลิปนี้อาจจะถึงสักสิบนาทีหรือเปล่า เพราะเกมมันไม่มีอะไรเท่าไหร่ อาจจะชิลได้นิดนึง อ่ะปึ๊บมาแล้ว ว่าปลาตัวนี้อะไรวะเนี่ยดีดกรอปเปอร์อ๋อปลาเก๋าเดฟปลาเก๋าโอเค ผมก็เพิ่งมารู้ด้วยแหละค่อยๆ search คำมาทีละนิดนะอ๋อมันบางอย่างกับกระดาษเลย แถมยังมีเยื่อเหม็นๆข้างในอีก แสดงว่าไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าปลามีไม่เยอะมากเลยครับตอนนี้หาอยู่แค่ไม่กี่ตัวเอง มาต่อเลยแล้วกันเนฟคิดว่าน่าจะจบเร็วแหละ ผมว่าจุดประสงค์ของเกมนี้น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะ ก็คือการในพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อะไรวะเนี่ยปลาดุกเหรอ ปลาคาร์ฟเอ่อปลากระจกเนี่ยแต่ผมไปค้นมาเขาบอกว่ามันเหมือนจะเป็นปลาคาร์ฟกระจกอะไรสักอย่าง ไม่รู้เนี่ยไม่เคยเห็นเลยตัวนี้ เออแปลกดีเด้ฉันสามารถมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองได้เลย ผู้คนนั้นพวกเขาไม่ชอบมองหน้าตัวพวกเขาเอง เหมือนกับที่ฉันทำแต่ว่านี่ใช้ไม่ได้ ที่ชอบหน้าตัวเองจริงๆเหรอครับเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจที่เขาจะสื่อเดฟอาจจะหมายความว่าแกชอบมองหน้าตัวเองก็ได้ เพราะชอบมองหน้าตัวเองบ้าง ก็เลยไม่มั่นใจเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผู้คนเขาจะเฉยกันเนฟ แต่ว่านางนี้เขาโอ้ จับได้ตัวซ้ำกันเฉย ถ้าเอาแต่โฟกัสที่หน้าตัวเองมาก มันก็จะทำให้เกิดความไม่มั่นใจเดฟ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็มีผู้คนที่ชอบจ้องหน้าตัวเองเพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองสวยหล่ออยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าคนที่เอาแต่จ้องหน้าตัวเองแล้วเอาแต่ว่าคิดว่าคนอื่นจะคิดว่าตัวเองเป็นยังไงอะเนี่ยแหละคือเนี่ยแหละครับคือความไม่มั่นใจของจริง อะ What the hell ซ้ำกันมาหลายรอบมาเด้อ
Two thousand years later.
ไอ้นี่จับได้หกแล้วไอ้นี่จับได้เจ็ดไอ้นี่จับได้สี่ปะโถเอ้ยเกมมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยผมเล่นอะไรผมเล่นเกมอะไรเกมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยเดฟโคตรงง ลองแล้วเข้าใหม่ดูแล้วกันเดฟ โอ้สักทีว่ะตัวอะไรวะเนี่ย โบรช็อกบราเซ ผิวหนังนี่มันหยาบไปสำหรับการสัมผัสนะ ฉันไม่สามารถขยับมันได้ด้วยด้วยนิ้วของฉันเลยไอ้นี่ใช้การไม่ได้หรอก เจ้าพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันตามหาเลย ฉันคิดว่าฉันควรจะใช้เหยื่อที่ใหญ่กว่านี้นะอ่ะเปลี่ยนแล้วเหรอเริ่มการค้นหาจริงจังมากขึ้นแล้วเดฟ บรอทอกวอสผมไม่คิดว่าไอ้ปลานี่จะมีจริงเดฟแต่ที่ลงหาแล้วไม่เจอด้วยมันเป็นปลาขนาดยักษ์เดฟสามารถเจอได้ตามพวกร่องหินนะเวลามันไม่ล่าและบ่อยครั้งที่พวกมันจะตายเพราะโลกกินเยอะเกินไปเดฟโอ้โหตายโง่จังเลย ต่อ แสดงว่าครั้งนี้น่าจะได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคเลย ปึ๊บ วุฒฉลามหมดเนี่ยคุณจับได้ origami fish โอริกามิเหรอปลากระดาษเหรอเป็นอีกอันหนึ่งที่มีผิวเหมือนกระดาษเลย แต่ว่านี้กลิ่นมันไม่ได้แย่เท่ากับอันอื่นหรอกนะแต่มันก็ยังเปราะบางเกินไป โอเค origami fish ปลาโอริกามินั้นจะสลัดผิวหนังของมันบ่อยครั้งและใช้ผิวหนังของมันที่ตายไปแล้วสร้างเครื่องแต่งกายแบบเบ็ดเสร็จพวกเขาจึงสามารถอยู่ท่ามกลางพวกมันได้และบ่อยครั้งที่พวกมันจะถูกฆ่าตายโดยคู่รักของพวกมัน เอาทำไมอะไปนอกใจมาเหรอ โอเคไปต่อเดฟ ปลาที่แปลกดีแต่ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซ็ปต์เท่าไหร่แต่ถ้ามีปลาแบบนี้จริงๆก็ดีเดฟ ปึ๊บ วายนี่อีกแล้วไปไกลเลย เชดอะไรวะเนี่ยปลาหมึกเหรอ ปลาที่ไม่ต้องการปลาอะไรวะ นี่มันมีเยอะเกินไปแล้ว ฉันไม่สามารถใช้มันได้ถึงแม้ว่าฉันจะลองก็เถอะอะไรอะ เออนี่เป็นสปีชีส์ที่ปลาหมึกนั้นพัฒนาร่างกายออกมาให้มีหลายตานะครับเพื่อตัวพวกมันเองและเพิ่มความสามารถในการมองเห็นการหายใจหรือการว่ายน้ำพวกมันมีชีวิตอยู่ เพราะได้รับการอนุรักษ์นะครับโอ้แต่ก็ยังพัฒนาร่างออกมาได้ขนาดนี้เลยนะแสดงว่ายังโดนล่าอยู่สิท่า โว้ ฉลามอีกตัวหนึ่ง ฉลามอะไรวะ gnashing มันแปลแสดงเป็นคำว่าโกรธได้แล้วก็แปลว่าคำว่าขบเคี้ยวได้เนี่ยฉันขอให้หน้าของฉันไม่เป็นสีนี้ไปดีกว่านะ เจ้าปลาพวกนี้ยังคงทำให้ฉันผิดหวังอยู่ดี ตอนนี้ฉันจะปล่อยให้เหยื่อของฉันจมลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะจมไปได้แล้วล่ะ โอเค Gnashing Gnashing นั้นจะโดนต่อต้านในการมาทำเป็นอาหารเพราะรูปลักษณ์ของพวกมันแต่แน่นอนว่านักล่าสูงสุดนั้นพวกมันไม่มากังวลกับลูกรักตัวเองหรือเสียงนินทาหรอกและพวกมันก็ยังคงล่าต่อไป โอ้เป็นปลาที่เท่ดีนะครับตัวนี้ไม่โดนล่าด้วยแถมเป็นคนล่าด้วยแจ๋วไปเลยไปเหลืออีกสี่ตัวเดฟ ไป What the hell บ้าว่าแล้ววะเนี่ย Petrocrinus ปลาอะไรวะ ผิวมันหย่อนเกินไปเกินกว่าที่จะใส่หรือแสดงความรู้สึกอะไรออกมาได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องยิ้มเลยนะ ไหนดูสิพวกมันซ่อนอยู่ในน้ำลึกแรงดันสูงเนฟ Petrocrinus จะไม่ว่ายน้ำหรือลอยออกไปปลาตัวนี้เป็นที่รู้กันว่าพวกมันมีชีวิตอยู่ได้ถึงร้อยกว่าปีและพวกมันไม่แม้แต่จะต้องการอาหาร โอเค แต่ผมว่าไม่น่าจะได้เจอผิวหนังที่อยากได้แล้วละมั้งครับเนี่ย โอ้เหมือนปลานี่เลย Anglerfish Marine Suicide Fungus ปลาบ้าอะไรวะเนี่ยฉันจะไม่เอาไอ้พาราไซต์เชื้อรานี่เข้าใกล้หน้าฉันเด็ดขาดเลย ไหนดูสิ คุณจับได้ Marine Suicide Fungus หนึ่งตัวมันคือสปีชีส์ปรสิตเชื้อราที่จะหลอกให้ปลานั้นคิดว่ามันกลายเป็นเชื้อราทำให้มันฆ่าตัวเองเพื่อประโยชน์ของเชื้อรา What แสดงว่านี่มันติดเชื้อราหรือว่ามันเป็นไอ้ปลานี้มันเป็นเชื้อราเหรอวะเนี่ย โคตรแปลกเลยเดฟ เออเจ๋งเจ๋ง แต่มันดูดูตัวใหญ่อยู่นะ What the hell เจ้าตัวนี้มันลื่นเกินไปมันอาจจะไหลตกใต้ขาฉันไปเลยก็ได้ โฟลซาร็อกตาที่ใหญ่ของพวกมันนั้นทำให้สิ่งของที่อยู่ห่างออกไปนั้นดูใหญ่ยิ่งกว่าพวกมันและด้วยสิ่งนี้ทำให้พวกมันเป็นที่น่าหวาดกลัวต่อปลาตัวอื่นพวกมันนั้นกำลังอดอยากอยู่ที่ใต้ก้นทะเลอย่างนี้นี่เองนะครับโอเค มาตัวสุดท้ายแล้ว มา ตัวอะไรกัน ว้าวโอเคมาเร็วตั้งแต่แรกเลย ปลาไหลหน้าเน็บ <laughs> แกไม่เป็นไรสิท่าฮะ แหม ก็ถือว่าไม่มีหน้าให้ต้องออกไปแล้วนะ ฉันว่า ฉันจะปล่อยแกคืนสู่แม่น้ำแหละ ฮะ นั่นมันคือตอนที่ฉันยิ้มอย่างนั้นเหรอ มันดีจังนะ ฉันคิดว่า ฉันไม่ต้องการหน้าใหม่ จริงๆนั่นแหละ หน้าปลา เออ ก็แค่ไม่ลองยิ้มดูเดฟเพราะว่าไม่เจอเรื่องดีๆ เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย โอเคเดฟก็จบกันไปแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ